เอาละค่ะ นี่นะคะ แถวแรกที่เราเริ่มจับตะเข็บแล้วสอย เริ่มจากสีแดงเราสอยขึ้นมา แล้วเราก็สอยวนไป พอสีแดงจบลงไปใช่ไหมคะ เราก็เอาสีขาวขึ้น แล้วเราก็ตัดเส้นไหม แล้วก็ผูกกันด้านหลังใช่ไหมคะ เสร็จแล้วน้องๆก็สอยสีขาวไป พอสีขาวลงไปปุ๊บ เราก็เอาสีเหลืองขึ้นมา เสร็จก็มัดสีขาวกับสีเหลืองไว้ด้านหลัง แล้วเราก็สอย สีเหลืองขึ้นมา จนครบ จนชน ข้างบนนะคะ แล้วเราก็มัด แต่ถ้าเราไม่มีด้าย ถ้า เราก็มัดกับเส้นด้ายที่เราจบในตอนที่ใน ตัวของ ไอสปอนบ๊อบนะคะ ที่เราเหลือด้ายไว้ใช่ไหมคะพอเรา พัน สอยพันมาถึงข้างบนเราก็มาผูกกัน กับของ ที่เป็นส่วนของลำตัว เสร็จแล้ว เราเหลือเส้นยาวไว้เส้นหนึ่งสำหรับ ที่ว่าเราจะมาสอยด้านบนใช่ไหมคะ ตอนนี้พอเราจะมา ทำเหลี่ยมอีกมุมหนึ่งนะคะ นี้เราก็เว้นไว้2ช่องแล้วก็เป็นเหลี่ยมใช่ไหมคะตอนนี้เราจะทำจาก เราจะเริ่มทำในเหลี่ยมที่2นี่เราจะเริ่มทำอีกด้านหนึ่งเราจะเริ่มทำจาก สีเหลืองลงไปหาสีแดง อันนี้เราก็จะเริ่มจากสีเหลืองใช่ไหมคะ เอาเส้นด้ายสีเหลืองมา เป็นจุดเริ่มนะคะ สีเหลือง พยายามจับให้ตรงลายนะคะ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดลายบิดแล้วเดี๋ยวมันจะเสียทรงนะคะ ถ้าลายบิดน้องๆต้องแก้ออกแล้วก็ทำสอยใหม่ พยายามจับเส้น ดูระหว่างช่องให้ตรงกัน เอาละค่ะ เส้นสีเหลืองนี้จบแล้วนะคะ เราก็จะจับลงไปในช่อง แล้วก็เดี๋ยวเราเอาเส้นสีขาวต่อขึ้นมา เส้นสีขาวนี่เราตัดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสั้น ใช้สอยแค่ช่วง 2-3 ช่อง ต่อไปก็เส้นสีแดง เสร็จแล้วพอเราสอยเสร็จเราก็ หาเส้นด้ายที่ใกล้เคียงกันผูกไปเลยค่ะ ก็จบการสอยของอีกมุมหนึ่ง อันนี้เราก็จะได้2มุมแล้วนะคะ แล้วพอน้องๆทำสอยอีกด้านหนึ่งก็นับช่วงไป10ช่องนะคะ นับช่วงไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ช่อง แล้วก็เราก็ลองดูพอ10ช่องตรงนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะเหลือ เราก็ต้องเว้นไว้อีก2ช่องตรงระหว่างข้อ แล้วลองดูว่ามันเท่ากันไหม ก่อนที่เราจะสอยนะคะ ถ้าเท่ากันก็แสดงเป็นนั้นว่าเรา สอยถูก พอเราได้เหลี่ยมที่เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ เราก็เริ่มสอยได้เลยค่ะ ด้านนี้เราก็จะสอยจากแดงขึ้นไปหาเหลือง แล้วพออีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหลืองลงมาหาแดงนะคะ ก็แล้วเดี๋ยวค่อย มาดูตอนขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้น้องๆก็ทำเหมือนเดิมเหมือนอันแรกก็คือ แดงขึ้นไปหาเหลือง แล้วก็เหลืองลงไปหาแดง อันนี้ก็จะเป็นแดงไปหาเหลือง แล้วก็เหลืองไปหาแดงนะคะ เว้นตรงกลางไว้2ช่องนะคะ